พามพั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 มพามยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเหมียวคุยเรื่องเหม็น
พามพาม
ที่จะมาคุยมาเล่ากับเหตุการณ์ปรงปงชึ่งของประเทศข้างบ้านนั้นให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับรู้นะ
เอออะไรดำๆอยู่บนเวทีวะนะ
สิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นั้นไม่ใช่เงาของอะไรหรือการโฆษณาสีแต่อย่างใดแต่นี่คือชุดประจำชาติบนเวทีประกวดนางงามของประเทศแคมโบเดีย
แม่มีรื่นตบมุกซะด้วย
โดยผู้เข้าประกวดนางงามประเทศเขมรนั้นเขามาในชุดประจำชาติของเขาโดยคอนเซปต์ของชุดประจำชาติในปีนี้คือเขมรของเราจะไม่ก๊อปพวกเสียมเป็นอันขาดจึงออกมาเป็นชุดประจำชาติชุดนี้ที่มีชื่อว่าชุดพระตะบอง โดยตัวชุดนั้นจะทำยังไงก็ได้ให้เหมือนพระตะบองมากที่สุดโดยใช้สีทองสีแดงตัดกับสีดำมาคู่กับพานทองและไม้กุลิโกะป๊อกกี้ของเขา
เอออะไรคือไม้กุริโกะป๊อกกี้วะ
ก็นี่ไงเพ่
นั่นมันกระบองไม่ใช่เหรอวะ
กระบองที่ไหนจะดำปีรีซะขนาดนั้นนี่ เขาเดินด้วยความสง่างามเอียงซ้ายนิดๆพร้อมกับชูไม้ป๊อกกี้ของเขาเอาไปชี้หน้าเรากรรมการและผู้คนภายในงานว่าถ้าประเทศของตูไม่ได้ชุดประจำชาติยอดเยี่ยมในค่ำคืนนี้แล้วไซตูจะใช้สีดำทั้งหมดที่ร่างกายตูมีเอาไปละเลงหน้าของพวกคุณมึงซะ
เออนี่มันชุดพัตบองหรือว่าชุดเงาะป่าเขมรวะ
แต่งเผื่อปีหน้าเลยไงเพ่เดี๋ยวปีหน้านางงามเขมรนี่ก็มาในชุดเงาะป่าต่อเลยเพ่
เออเวทีประกวดนางงามเขมรเข้าประกวดความงามของนางงามหรือเข้าประกวดความดำว่าใครดำฟ้าชนะวะ เออนี่เขาหันหน้าหรือว่าเขาหันหลังให้วะเนี่ย
เขาหันหลังเพ่
มองไม่รู้เรื่องเลยอันไหนนะอันไหนหลังบ้าบอ
ถ้าพี่เหมียวเห็นตอนกลางคืนเดินแบบนี้นี่พี่เหมียวจะทำยังไงเพ่
กูก็กระโดดเลย
วิ่งเข้าไปกระโดดถีบเลยเพ่
กระโดดนี่ ใครเจออะไรแบบนี้ตอนกลางคืนใครจะอยู่ก็อยู่แต่กูไปแหละบ้าบอ เอออะไรวะเนี่ยใบซี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วนี่คือบายสีของประเทศไทยในการทำบายสีของประเทศไทยนั้นเราจะใช้ใบตองเป็นหลักเพื่อจะมาพับเป็นรูปทรงต่างๆแล้วก็จับมาผสมรวมกันแล้วก็เพิ่มดอกลักนิดหน่อยเพื่อแลดูสวยงามแล้วก็เอามารวมจัดใส่พานเป็นอันเสร็จพิธี นี่แหละบายสีประเทศไทย
เออแล้วมันแปลกตรงไหนวะ
ต่อมาประเทศข้างบ้านอย่างประเทศแคมโบเดีย พวกเขานั้นก็อยากจะมีบายสีอะไรของเขาบ้าง การที่พวกเขานั้นจะมานั่งพับใบตองที่มีความละเอียดแบบประเทศไทยอะไรแบบนี้ พวกเขานั้นก็คงจะทำไม่ได้ พวกเขานั้นเลยต้องทำบายสีในแบบของตัวเอง
เออแบบไหนวะ
แบบนี้เลยอ่ะ จะมานั่งพับใบตองอะไรให้ยุ่งยาก เอาต้นกล้วยทั้งต้นใส่ในพานก็จบแล้ว บ้าบอ
เออบายซี่ของประเทศคุณมึง มึงจะใส่ต้นกล้วยทั้งต้นเลยเหรอวะ
นี่เหรอพี่ประเทศ original นี่
เออหรือว่าอันนี้มันคือบายซี่จริงๆวะแล้วสิ่งที่ประเทศไทยทำบายซี่กันอยู่ทุกวันนี้เราทำผิด
สมองพี่เหมียวร้อนไปหมดแล้วนี่
เออว่าแต่ต้นกล้วยอะไรแบบนี้แล้วเอามาทำอะไรแบบนี้มันดูคุ้นๆนะเนี่ย
แบบนี้หรือเปล่าพี่
เออใช่นี่มันต้นพะป้านี่วะก็ถึงว่ามันดูคุ้นๆบ้าบอ เออเขาทำอะไรอีกวะนะ
นี่คือการสาธิตการปั๊มน้ำบาดาลเอามาใช้อะนะ เพื่อเอาน้ำใต้ดินออกมา ใช้ภายในครัวเรือนตามต่างจังหวัดในประเทศเขมร ในเขตทุรกันดารในสถานที่ที่น้ำประปาเข้าไม่ถึง ก็จะใช้วิธีการสูบน้ำแบบนี้กันทั้งนั้นนะนะ ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าเพื่อมาสูบน้ำ กว่าน้ำจะเต็มกระป๋องนั้นก็เที่ยงพอดี แล้วพื้นที่ส่วนใหญ่ในประเทศเขมรนั้นก็เป็นแบบนี้กันทั้งนั้นนะนะ เผลอๆบางที่ก็โคตรกันดารฝันนี้อีกด้วย และนี่คือวิถีชีวิตการใช้น้ำหาน้ำของเขมรโบราณนะนะ
สภาพจะมีวันสงกรานต์ in Cambodia น้ำรางตูดของพวกคุณเมืองยังไม่มีอะไร สงกรานต์เขมรเรามีมานานแล้วหลักฐานอยู่ที่จารึกกำแพงวัดอังกอร์อังกอร์พ่อง สภาพแม่เบอ
ต่อมาเราชาวเขมรก็ได้อวดชุดใหม่ เป็นชุดสบายที่ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดายังไงวะ
เพราะนี่คือชุดสบายสองชั้น
เออมันบ้าหรือเปล่าวะ
เขาไม่บ้าหรอกพี่นี่ ชุดสบายเจ็ดชั้นเขมรก็ทำมาแล้ว
เออแล้วคนที่ใส่ชุดเขาเป็นนางแบบหรือว่านายแบบวะ
น่าจะเป็นนายแบบที่มาเป็นนางแบบให้เพ่
ฮะ
เห็นสภาพเขาเป็นทรงเอแบบนี้นี่ เขาเป็นถึงระดับกรรมการที่มีตำแหน่งในกระทรวงวัฒนธรรมเขมรนะเพ่
ฮะสภาพนี้เนี่ยนะ
พี่เหมียวเพ่
โทษโทษกูใช้คำผิดต้องบอกว่าท่านผู้นี้เนี่ยนะ
แล้วการออกแบบเสื้อผ้าทุกอย่างในประเทศเขมรนี่ เขาเป็นจุดสุดยอดของวงการออกแบบเลยนะเพ่
อ๋อถึงว่าทำไมประเทศเขมรถึงมีชุดบ้าบอคอแตกออกมาเรื่อยๆเพราะมีหัวหน้าการออกแบบปยอแบบนี้นี่เองบ้าบอ เออ นี่มันตาลุงที่ไปขโมยท่อแป๊บน้ำชาวบ้าน เอามาทำกระบองเล่นในวันนั้นนี่ว่า แล้วเขาก็บอกว่าเขาคือปรมาจารย์ด้านการต่อสู้กระบองเขมรเออ แล้ววันนี้เข้ามาทำอะไรวะเนี่ย
จากคนแก่ธรรมดาสู่ปรมาจารย์ผู้เชี่ยวชาญการต่อสู้เขมรโบราณ หรือจากคนบ้าในวันนั้นมาเป็นปรมาจารย์นักสู้ในวันนี้ เราแค่มาอัปเดตข่าวสารของเขาว่า
ว่าอะไรวะ
ตอนนี้ท่านปรมาจารย์ท่อแป๊บน้ำนั้น ได้มีลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาขอวิชาเรียนกับท่านแล้วนะจ๊ะ
เออ มีคนเชื่อลุงแกด้วยเหรอวะ ว่าลุงแกคือปรมาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการต่อสู้ คนแก่รุ่นนี้เดินเข้าห้องน้ำเองได้ก็เก่งแล้วมั้ง
พี่เหมียวต้องมองแบบคนเขมรเพ่พี่เหมียวจะมองจะคิดเหมือนคนทั่วไปในโลกนี้ไม่ได้นี่
เออ ถ้าคนทั่วไปมองตาลุงนี่คืออะไรวะ
ง่ายๆเลยนี่ คนบ้าเพ่
เออ ใช่ มองยังไงก็คนบ้า เออ แล้วสายตาคนเขมรเขามองตาลุงคนนี้เป็นคนแบบไหนวะ
เป็นนักรบเขมรโบราณเพ่ผู้มีวิชาการต่อสู้มากมายเลยนี่ เป็นนักรบที่ใช้วิชาการต่อสู้เขมรโบราณ ต่อสู้กับศัตรูเพื่อมีชีวิตรอด มาจากพวกเขมรแดงแล้วอยู่รอดถึงปัจจุบันได้นี่
เออ ที่เขาอยู่รอดจากเขมรแดงถึงทุกวันนี้ เขาหนีมาหลบที่ประเทศไทยหรือเปล่า แล้วพอหลังสงครามก็บอกว่าลุงอยู่รอดได้ถึงตอนนี้เพราะวิชาการต่อสู้เขมรโบราณ บ้าบอ เออ แล้วคนที่มาเรียนกับลุงเขาคิดยังไงมาเรียนวะ
น่าจะเป็นคนเขมรที่ดูหนังจีนมากเกินไปนี่ ก็เลยมาเรียนเพ่
เออ ใครที่หลงเขามาดู โปรดกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ใบมะกรูด เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยเด้อ และก่อนจากกันพี่เหมียวก็มีคำคมมาฝากเหมือนเดิม
วันนี้คำคมว่ายังไงเพ่
คำคมวันนี้ก็คือ มีด สวัสดีครับ
อะไรของพี่เหมียวเขานี่สมุงสมองไปหมดแล้ว